ครับสวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูสันทัดบุญทวีนะครับซึ่งสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์ของโควิดนะครับ อย่างไรก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับ รักษาเนื้อรักษาตัว ล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าออกไปข้างนอกก็สวมแมสหน้ากากอนามัยนะครับหลีกเลี่ยงผู้คนเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้เรามาจะเราจะมาเรียนในสาระที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของชีวิตและครอบครัว ก็จะตรงกับมาตรฐานที่พ สองจุดหนึ่งป สามทับหนึ่ง นักเรียนต้องอธิบายความสำคัญ และความแตกต่างของครอบครัวที่มีต่อตนเองนะครับ มาตรฐานที่สองก็จะตรงกับพ สองจุดหนึ่งป สามทับสอง นักเรียนต้องอธิบายวิธีสร้างสัมพันธภาพในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับ ส่วนชื่อครูนักก็คงไม่ต้องแนะนำนะครับเพราะนักเรียนรู้จักดีอยู่แล้ว นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของครอบครัวนะครับครอบครัว ความสำคัญของครอบครัวนะครับ ก็จะเกี่ยว มีความสำคัญหลายด้านนั่นก็คือในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ นะครับด้านสังคม ด้านการศึกษานะครับครอบครัวมีความสำคัญด้านเศรษฐกิจอย่างไรก็คือครอบครัวก็จะมีหน้าที่ หารายได้นะครับเพื่อใช้จ่ายในครอบครัว หาปัจจัยต่างๆในการดำรงชีวิต นะครับเช่นอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มนะครับ คนที่หารายได้ก็จะเป็นพ่อกับแม่ของเรานะครับ ซึ่งหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ส่วนด้านสังคมนะครับ ครอบครัวก็มีหน้าที่ถ่ายทอดค่านิยมปลูกฝังความเชื่อ สร้างเสริมทัศนคตินะ กำหนดบุคลิกภาพวิธีประพฤติตนปฏิบัติตนนะครับอันนี้ครอบครัวก็จะมีหน้าที่ถ่ายทอดนะครับในเรื่องของความเชื่อทัศนคติต่างๆนะครับในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตนนะครับเพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ส่วนด้านที่สามนะครับก็คือด้านการศึกษานะครับ ครอบครัวก็เป็นสถาบันพื้นฐานนะครับ ของการศึกษาของสังคมเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้ฝึกฝน และอบรมให้สมาชิกได้เรียนรู้ระเบียบสังคม และที่สำคัญครอบครัวมีหน้าที่ให้การศึกษาขั้นพื้นฐานแก่สมาชิกในครอบครัวนะครับคนที่ให้การศึกษา ของเราคนแรกนั่นก็คือพ่อกับแม่ของเรานะครับเพราะพ่อแม่ก็จะสอนให้เรา พูดคำว่าพ่อคำว่าแม่นะครับเพราะฉะนั้น พ่อแม่ของเราถือว่าเป็นครูคนแรกนะครับ ต่อไปครับเรามาดูวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเพื่อให้ครอบครัวของเรามีความสัมพันธ์กันมีความรักมีความผูกพันนะครับแล้วก็ มีความอบอุ่นนะครับ อันดับแรกนะครับทุกคนในครอบครัวนะครับทุกคนก็คือสมาชิกทุกคนที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับเพราะว่าทุกคนต่างมีหน้าที่ของใครของมันนะครับเช่น พ่อแม่ก็มีหน้าที่หารายได้เพื่อเลี้ยงครอบครัวนะครับลูกก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือช่วยเหลือ งานบ้านบ้างเท่าที่จะทำได้นะครับ ที่สำคัญก็คือต้องมีความเชื่อฟังนะครับในเรื่องของการสั่งสอนของพ่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็ต้องตั้งใจเรียน อันดับต่อมานะครับลูกต้องให้ความเคารพต่อพ่อแม่นะครับหรือญาติผู้ใหญ่ภายในบ้าน มีความอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาไพเราะเชื่อฟังนะครับ อันดับต่อมาก็คือเมื่อเกิดปัญหาในครอบครัวนะครับ ทุกครอบครัวย่อมมีปัญหาแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาก็ควรที่จะใช้เหตุและผลในการพูดคุยและปรับตัวเข้าหากันนะครับ อันดับต่อมาก็คือ ต้องมีน้ำใจต่อบุคคลในครอบครัวนะครับช่วยเหลือด้วยความเต็มใจนะครับ ในเรื่องของการช่วยเหลือในครอบครัวก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าต่างคนต่างอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าครอบครัวของเราก็จะไม่มีความสุขนั่นเองนะครับ อันดับต่อมาก็คือ รู้จักกาลเทศะ เคารพสิทธิเกรงใจผู้อื่นไม่ทำตามใจตนเองนะครับเพราะว่าครอบครัวไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับต้องอยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็นลูกนะครับหรืออาจจะมีผู้ปกครอง พี่ป้าน้าอานะครับซึ่งเป็นครอบครัวของเรานะครับเพราะนั้นความเกรงใจ นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อันดับต่อมาก็คือเมื่อมีเวลาว่างนะครับ ที่ตรงกัน ควรทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะครับเช่นอาจจะไปพักผ่อนกินข้าวนอกบ้าน ออกกำลังกายนะครับหรือทำกิจกรรมอื่นๆนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพื่อเป็นการปลูกฝังนะครับปลูกสัมพันธไมตรีในครอบครัวให้มีความแน่นแฟ้นและมีความสุขมากขึ้นนะครับ ต่อไปฮะ เมื่อเมื่อครูกล่าวไปแล้วเป็นวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับต่อไปเรามาดูวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนนะครับเพราะว่ามนุษย์เรา ไม่สามารถที่จะอยู่ตัวคนเดียวได้นะครับเราต้องมีเพื่อนเราต้องมีสังคมเพราะฉะนั้นวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการอะไรบ้างนะครับ วิธีการสร้างความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อนอันดับแรกเลยนะครับถ้านักเรียนอยากมีเพื่อนเยอะๆนะครับเป็นที่รักของเพื่อนๆนักเรียนต้องเป็นคนที่ร่าเริงนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ ถ้าใครร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอก็จะมักก็จะมีเพื่อนเยอะเพราะว่าเพื่อนก็ชอบคนที่มีอารมณ์ที่ดีนั่นเองนะครับ สำหรับต่อมาก็คือพูดชมนะครับเพื่อเพื่อนนะครับไม่ใช่เพื่อนนะครับพูดชมเพื่อนด้วยความจริงใจนะครับไม่ยกยอ เพื่อนเกินความเป็นจริงนะครับอันนี้ครูพิมพ์ผิดไปนะครับต้องเป็นเพื่อนนะครับตกหล่นนะครับต้องขออภัยนะครับ ต่อมาก็คือ ควรคิดก่อนพูดทุกครั้งนะครับไม่นินทาว่าร้ายนะครับ การที่เราจะพูดอะไรออกไปนั้นเราควรไตร่ตรองให้ดีนะครับว่าเป็นสิ่งที่สมควรพูดหรือไม่นะครับบางบางบางครั้งเราพูดออกไปไม่ยั้งคิดก็อาจจะทำให้เพื่อนเสียความรู้สึกด้วยนั่นเองนะครับ อันดับต่อมาก็คือ ต้องเป็นผู้มีน้ำใจต่อเพื่อนนะครับ ให้ความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะครับความมีน้ำใจความมีเอ่อความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่การแบ่งปันนะครับเอ่อ การแบ่งปันสิ่งต่างๆก็เป็นสิ่งที่ ต้องควรกระทำนะครับความมีน้ำใจต่อเพื่อนนะครับต่อมาก็คือ เอ่อเป็นเพื่อนเล่นนะครับเพื่อนคุยและให้คำปรึกษาในทางที่ดีนะครับอันนี้การเป็นเพื่อนเราก็ต้องมีการพูดคุยนะครับมีคำปรึกษาบ้างใน ในกรณีที่เราอาจจะเกิดปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่เพื่อนก็มักที่จะให้คำปรึกษาได้นะครับ ต่อมาก็คือ ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนด้วยความเต็มใจนะครับไม่แบ่งเพศหรือฐานะนะครับการทำกิจกรรมร่วมกันก็จะทำให้ เพื่อนของเราเนี่ยมีความรักความผูกพันกันมากขึ้นนะครับและก็ไม่ควรที่จะแบ่งเพศหรือแบ่งฐานะนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือเมื่อมีปัญหา ให้พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะครับไม่ควรที่จะเก็บไว้นะครับหรือเอาไปนินทาภายหลังนะครับก็ควรที่จะพูดคุยและปรับความเข้าใจเข้าหากันนะครับ อันดับต่อมาครับออพอนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวของตนเองและวิธีการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับว่าควรจะทำอย่างไรนั้นอันดับต่อมาเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนนะครับเอาสมุดนะครับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาขึ้นมานะครับแล้วก็ทำนะครับเป็น เป็นแบบฝึกนะครับก็ให้ลอกตามในวิดีโอที่ครู ให้ดูบนหน้าจอตรงนี้นะครับก็คือ ให้นักเรียนเขียนวิธีการสร้างความสัมพันธภาพนะครับในครอบครัวนะครับ ในนี้ก็จะกำหนดคำมาให้นะครับแต่ละคำเช่นอาหารกีฬานะครับทะเลสวนสัตว์ รถยนต์การบ้านนะครับทำบุญหนังสือนะครับนักเรียนก็เอาคำเหล่านี้นะครับมาแต่งประโยค นะครับเพื่อให้เป็นวิธีการสร้างความสัมพันธ์นะครับในกลุ่มเพื่อนและครอบครัวนะครับ ครูจะยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะครับเช่นมีคำว่าอาหาร นักเรียนก็อาจจะแต่งประโยคว่า วันนี้พ่อแม่ของฉัน พาไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะครับคำว่าพารับประทาน พากันไปรับประทานอาหารนอกบ้านนะครับก็เป็นวิธีการสร้างความสัมพันธภาพในกลุ่มในในครอบครัวนะครับ อันนี้นักเรียนก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ นะครับ นักเรียนเขียนเลยนะครับ คุณครูให้เวลาเขียนห้านาทีนะครับเอาสมุดเอาปากกาขึ้นมาเลยครับ เป็นปสามก็เอาดินสอก่อนก็ได้ครับเอาดินสอนะครับ ให้เวลาห้านาทีนะครับในการเขียนแล้วนักเรียนก็แต่งประโยค ถ้านักเรียนเขียนไม่ทันนะครับนักเรียนก็ย้อนกลับมาดูวิดีโออีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะถ่ายภาพหรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับแล้วเอาไปทำลงสมุดนะครับ พอ เปิดเรียนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขอตรวจนะครับนักเรียนเขียนด้วยตัวบรรจงนะครับเขียนให้สวย ในระหว่างนี้เดี๋ยวครูครูจะเปิดเพลงเบาๆให้ฟังนะครับ
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกทุกท่าน
ครับเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะครับ วิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อนนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนที่ครูกล่าวไปแล้วว่า มนุษย์เรานะครับไม่สามารถที่จะ อยู่ตัว ด้วยตัวคนเดียวได้นะครับ เอ่อเราต้องมีเพื่อนเราต้องมีครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อนก็เป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่ นักเรียนควรจะตระหนักนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ พอนักเรียน ศึกษาในคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูนะครับก็จะมี แบบทดสอบนะครับส่งไปที่ Google Form นะครับใน ไลน์ ของนักเรียนก็ให้นักเรียนทำนะครับตั้งใจทำนะครับ ในแบบทดสอบนั้น จะมีข้อสอบอยู่สิบข้อนะครับ นักเรียนก็พยายามทำให้ได้ทุกข้อนะครับคุณครูเป็นกำลังใจให้นักเรียนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับ ดูแลตนเองนะครับให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้คุณครู ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ